ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีสักการะหลวงพ่อเขียนเยี่ยมเยียนดงเจริญ วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานวัฒนธรรมชุมชนคนดงวัดสำนักขุนเณร ตำบลสำนักขุนเณร อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร
ไว้ จะแล
วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้า นาที พิธีบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อเขียนธรรมรักษ์ขิตโต เวลา สิบสามจุดสองเก้า น.พิธีสืบสานงานประเพณีเรียกขวัญข้าวชาวดงเจริญ เวลา สิบเจ็ดจุดสองเก้า น.พิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน สิบห้า รูป
สกุลแสงจันทร์
ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีชมขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะจากพลังบวรอำเภอดงเจริญ เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีพิธีเปิดงานประเพณีสักการะหลวงพ่อเขียนเยี่ยมเยียนดงเจริญ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปด รูป ในงานท่านจะได้พบและชมบูธจากหน่วยงานต่างๆของอำเภอดงเจริญ กีฬาพื้นบ้าน หัวใบ้ท้ายบ่อ มวยทะเล เปตอง การแสดงของพลังบวรอำเภอดงเจริญ ชมมหรสพดนตรี ลิเก หนังฟรี ตลอดงาน ยัง ยังไม่พอท่านจะได้สนุกสนานลุ้นรางวัลมากมายกับตักไข่พาโชคทุกวันทุกคืน อย่าลืม อย่าพลาด สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เที่ยวสนุกนั่งลุกสบาย แถมท้ายได้บุญต้องเที่ยวงานประเพณีสักการะหลวงพ่อเขียน เยี่ยมเยียน ดงเจริญ ณ วัดสำนักขุนเณร ตำบลสำนักขุนเณร อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร เด้อสิบอกให้
กันมากราบไหว้ งานสักการะองค์หลวงพ่อเขียนทุกปีไม่เปลี่ยนจัดขึ้นยิ่งใหญ่สิบเก้าถึง ยี่สิบเอ็ดธันวาผู้คนต่างมา ศรัทธาเลื่อมใสเกจิพิจิตร เออเออ ยเกจิพิจิตร ศักดิ์สิทธิ์ อนันต์มาแล้วทุกท่าน จะมีโชคชัย เอ่ย